สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแขกเช่นเคยนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในเรื่องของนี่คือตัวฉันนะคะ ซึ่งนี่คือตัวฉันก็จะกล่าวถึงเรื่องของเพศนะคะ เด็กชาย เด็กหญิง แล้วก็อวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งในวันนี้ครูแขกจะพูดถึงเรื่องของเพศ คือเด็กชายและเด็กหญิงก่อนนะคะ เราก็จะสังเกตได้ง่าย ๆ ก็คือเด็กผู้ชายนะคะก็จะไว้ผมสั้น ใส่กางเกง ส่วนเด็กผู้หญิง เราจะไว้ผมยาวแล้วก็ใส่กระโปรงนะคะ ซึ่งถามว่าเด็กผู้หญิงสมัยนี้ใส่กางเกงได้ไหม ก็ใส่ได้นะคะ แต่ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปแล้วนั้น ก็เพื่อที่จะให้เด็กๆ ได้แยกแยะได้นะคะ ว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะคะ เอาละค่ะ แล้วตัวเด็กๆล่ะคะ เป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพใบงานใบนี้นะคะ เด็กผู้ชายก็ระบายเฉพาะแค่ภาพเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงระบายเฉพาะภาพเด็กผู้หญิง แล้วเอามาส่งครูแขกกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ